อ่าเจ้าทุกคน มาพบมาเจอกับ Chajen สายลุยเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้จะพาทุกคนเข้าป่าบอนนะเจ้า ฮากบอนนี่ใครเคยกินพ้องเจ้า ทางเพเป็นกินนะเจ้า รากมันเนี่ยเจ้านะ เอามาแกง แกงใส่หนังหมูแกงใส่แคบหมู แกงใส่ปลา แล้วแต่เราจะเอาไปทำเมนูนะเจ้าหรือเราจะเอาไปลวก กับน้ำพริก ตะแดงก็ได้เจ้า หรือเราจะเอาไปนาบน้ำมันอีกก็ได้ นะเจ้า รากรากนี่ก็คือ ส่วนที่ออกมาจากลำต้นนะจ๊ะ นี่ อู้อันนี้ไงเจ้า อืทุกคนนี่ นี่เจ้านี่อัน นี่เจ้า อืม นี่เห็น อือหือ นี่เจ้า มันจะสั้นหน่อยหนึ่ง นี่ อือหือ อึ๊บ นี่เจ้า อืมส่วนต้นมันนี่ก็กินได้จ้ะ ต้นนี้เขาก็เอาไปแกงเหมือนกันจ้ะแต่ต้องเอายอดที่มันอ่อนๆจ้ะ กับข้าวบ้านๆนะจ้ะ อ่อนๆแต่บางพื้นที่เพิ่นก็จะเอาใบมันเนี่ยจ้ะ แต่ตั้งนานนี่เพิ่นจะเอาใบมันจะอี้จ้ะใบอ่อนๆนี่ เอาไปนึ่ง นึ่งเสร็จแล้วเอามาใส่บอกไม้ไผ่หรือไม้สางก็ได้เอามาหลามเป็นห้องหลามบอนนะจ้ะ จ้ะแต่บางบางที่เพิ่นก็จะเอาแกง นะจ๊ะนะจ๊ะทุกคน นี่ มีอย่างก็กินหั่นนะอยู่บ้านเขา อืมจ้ะ อืม นี่สวยขนาดเลย อืม อืม เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้าง ทำความสะอาด แล้วก็เอาประกอบเมนูก็ได้เลยจ้ะ เจ้าทุกคน นะ ถ้าเราจะกับข้าวแมลง กับข้าวเย็นนี้ จ้ะ ฮากบอน กับต้นบอนจะเอามาแกงจ้ะ